เอาครับพี่น้องหลังจากที่แม่เฮ็ดไอ้ปลากระพงหนึ่งมะนาวแล้ว
ไอ้ประเด็น
เอ้ยปลานิ่นปลานิ่นลืมผมก็ลืมเหมือนกันปลานิ่นครับเอากินพี่น้องซิมให้เพิ่นก่อน ของเพิ่น
กินกับแรงน้ำกันด้วยค่ะ
เขาแรงพี่น้องเขาแรง
โอ้ย
อืม เด็ดเด็ดเด็ด
เป็นไง ไม่ต้อง
เด็ดพี่น้องเด็ดสุดยอด
ไม่ไม่จำเป็นต้องปลากระพงอย่างเนาะ
มันจะเป็นต้องเป็นปลากระพงนะปลานิ่นกับแซ่บด้วยกัน
เออ เออ ปลายังกระแสบน่ะ
ปลาข้าวใหญ่กับแซ่บ
อือหือ
มา
ตอนนั้น
อืมสำคัญที่สุดไข่ทอดไข่เจียวไก่สมุนไพรครับ
มันนี่ก็มีตำๆเนี่ย
มันไม่มีตามงดกัน
หมดก่อน ไหล
ไปบองคือปลาตำคือจานเนาะ
เดี๋ยวกินคนเดียว ไปกิน
ช้อนกลางเอาหายเนาะ
อยาก
จะเอาช้อนกลางมาเลย เอาหัวได้แล้วโอเคโอเค
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
ใส่มือใส่ซ้อนเอา
อืม
ใส่มือใส่ซ้อน
ฝีมือแม่
ช้อนกลางเด้อ
แซ่บทุกอย่างครับ
ช้อนกลางช้อนกลาง
ตั้งแต่ลาบเข้า
กินเด้อตอนแม่มีชีวิต
น้ำมันไปใส่
อืม
คนน้ำก็บ่ายก่อน
ตักมาลาดข้าว เลยอะ
อร่อยเนาะเข้าเนื้อเลยอ่ะ
ดีเลย
อืม ไม่เปรี้ยวไม่เค็มใช่ไหม
อันนี้ขนาดเฮ็ดเปล่าด้วยเนี่ย แต่บ่เปล่าแซ่บกว่านี้ครับพี่น้อง
ยันพอท่านลูกสะใภ้ไปทำงาน
อยู่ไปตื่นมามีหน้าที่กินอย่างเดียว
ใจห่อนก็ไฟอีกเลย
ได้ กินกับล้างจาน ไม่ไปเข้ากะไม่มีเวลาล้าง
เนี่ย เดี๋ยวปลาลาดพริก เอาเดี๋ยวใหญ่ๆนี่แหละมาทำ
เอาตัวน้อยกว่านี้หน่อยนึงปลาลาพริกพี่น้องไป
มัน
สนับสนุนปลาจาก
ตั้งวัด
ช่างมา
จอแอนดรอย
อ๋อ ขอบคุณช่างวัดหลายๆเด้อแม่ขอบคุณหลายๆที่ส่งปลาตัวใหญ่มาให้แม่
มาเด้อสร้างวัดกินเขาครับ
น้ำกัน ขอบคุณลูกก็รุ่นบ่จะส่งปุ๋ยมาให้อ่ะ
ขอบคุณเปียรุ่นนั้นนะครับเกี่ยวสมุนไพรมาให้นะครับแล้วก็สตอจากภาคใต้นะครับ
อืม อืมเดี๋ยวปลา
นะครับ แล้วก็ปลาเค็ม
ปลาเค็มทะเล
ปลาเค็มทะเลจากสตูลนะครับจากสตูล
แดดเดียว แดดเดียววะลูก อ๋อขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆลูกๆ
อึ้งมาจะกินน้ำเพลินกับว่านบ้านผัก
ขอบคุณอ้อมน้ำเนาะ ที่ให้ต้นไม้แม่มา
ขอบคุณอ้อมสีมณีเด้ง ที่ให้ต้น
อืม
รวยไม่เลิกแม่มาหนึ่งต้นนะครับ ขอบคุณ เอฟซี
ว่างก็มาเล่นบ้านแม่เด้อ
ทุกคน เมื่อนั้นแหละวันที่พาแม่ไปตลาด <laughs> ไปแวะบ้านมันไงให้ประดับบารมี
มาส่งแม่แล้วมันก็รีบไป <laughs> ต้องสั่งต่อ
อืมไปส่งของเหรอเรื่อยไปเรื่อย ไปส่งของก็ทุกท่าน
ไปรออันน้องคนนั้นน่ะตั้งนานเลยเนาะไปส่งของน่ะ
นี่นั่งต่อ
น้องอะไร
ต่อสิ น้อง เพจสองครับ สาวเพจสอง
เรือน่ารักนะ
ครับผมเอาเป็นว่า ปลานิ่นหนึ่งบักนาวแม่
เอา
แซ่บนะครับ
ลองไปลองไปทำดู
ทอดไข่ใส่สมุนไพรของนิวสายดันกระแซ่บทุกอย่างนะครับนี่กระเจียวบองนิวสายดันนะครับ ตำเองกินเองทายเองแซ่บเองนักเลงพ่อครับ ครับผมพี่น้องป้องไปทุกคนฝาก เป็นกำลังใจให้แม่นะครับช่วงแม่หยองเขาคั่วทุกช่วงทุกตอนนะครับแล้วก็ช่วงครอบครัวที่ผมอยู่น้ำกันนะครับ พอทำนี้เด้อพี่น้องครับผม แซ่บอีหลี ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆสวัสดีครับเดี๋ยวเราเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างๆนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งสั่งเลยสั่งเลยแก้ว